สวัสดีครับกับผมร้อยเอกวิทยาอินตกร นายทหารรับผิดชอบโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายโสณบัณฑิต ความเป็นมาโครงการทหารพันธุ์ดีกองพันทหารราบที่ 5 กรมทหารราบที่ 7 ดำเนินการจัดตั้งขึ้นตามแนวพระราชดำริของ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กองพันทหารราบที่ 5 กรมทหารราบที่ 7 จึงได้สนองพระราชดำริดังกล่าวจัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดี ภายในหน่วย และได้เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีในชื่อโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายโสณบัณฑิตตำบลเวียงใต้อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน พื้นที่ดำเนินการมีจำนวน 60 ไร่ ในเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม พ.ศ. 2564 โดยมีผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้อนุมัติโครงการ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินโครงการทหารดี ค่ายโสณบัณฑิตอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพลทหารที่มีความ สนใจก่อนปลดประจำการ เพื่อแจกจ่ายกำลังพลทหารที่มีความสนใจหลังปลดประจำการ ขยายผลการผลิตเมล็ดพันธุ์และ นำผลผลิตไปสู่ชุมชน การขยายผลโครงการทหารบดีสู่ชุมชนอย่างยั่งยืนเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับสถานศึกษาและชุมชน การดำเนินโครงการ จัดกำลังพลเข้ารับการอบรมทหารพันธุ์ดีณศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย การดำเนินโครงการ และฐานการเรียนรู้ดังนี้ 1. โครงการด้านการเกษตรกรรมหน่วยดำเนิน การปลูกพืชผักและไม้ผล เพื่อบริโภคจำหน่าย และขยายพันธุ์ในพื้นที่โครงการ 2. โครงการผลิตน้ำส้มควันไม้เพื่อทดแทน การใช้สารเคมี 3. โครงการเลี้ยงเป็ดบาบารี่เพื่อขยายพันธุ์ เป็นเป็ดเนื้อและเป็ดไข่ 4. โครงการเลี้ยงไก่ดำนครไทยเพื่อขยายพันธุ์และ แจกจ่ายและบริโภค 5. โครงการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองเพื่อใช้ใน โครงการลดการใช้ปุ๋ยเคมี 6. โครงการผลิตน้ำหมักชีวภาพเพื่อช่วยบำรุงดินและพืช 7. โครงการเลี้ยงปลากินพืช เพื่อใช้พืชผักที่เหลือใช้เป็นอาหารสำหรับปลากินพืช 8. โครงการปลูกข้าวหอมมะลิกข105ในนาขั้นบันได 9 โครงการเลี้ยงกบภูเขาหรือเขียดแลว เลียนแบบใกล้เคียงธรรมชาติ ผลที่คาดว่าจะได้รับ ให้กำลังพลได้บริโภคพืชผักปลอดสารพิษ ให้กำลังพลลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพลทหารก่อนปลดประจำการ เพื่อแจกจ่ายให้พลทหารปลดประจำการนำไปต่อยอดที่บ้านและชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับสถานศึกษาและชุมชนรอบค่าย